หนูคิดว่าถ้าเราไม่มีการศึกษาเราก็จะไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองเนี่ยค่ะจะเป็นยังไง คือหนูเองก็อยากพัฒนาชุมชน อยากให้ชุมชนเนี่ยค่ะเข้มแข็ง สิ่งแรกที่เราควรจะพัฒนาชุมชนแบบนี้ค่ะเราหนูก็อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ใช้ความกล้าออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้าหาความรู้เพื่อกลับไปดูแลชุมชน และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม Mlabri หรือ Mlabri มีความหมายว่าคนป่า เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ชีวิตในป่า ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบ ปีแล้วที่ชุมชนชาว Mlabri รวมถึงครอบครัวของดอย อพยพจากอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ มาอยู่ในพื้นที่ของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ที่อยู่มั่นคงและได้รับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตหลายด้าน รวมถึงเรื่องการศึกษาของเด็กๆ
อย่าบอกคนดีว่า
ดอยและเพื่อนๆเป็นความหวังของชุมชนที่อยากให้ลูกหลานเรียนถึงปริญญาตรี ชุมชนชาว Mlabri ภูฟ้ามีศูนย์การเรียนรู้ที่สอนเพียงชั้นอนุบาลถึงประถมเท่านั้น เมื่อสองปีก่อนคณะครูจากโรงเรียนบ่อเกลือเข้ามาแนะแนวการศึกษาในชุมชนและชักชวนให้เด็กๆออกไปเรียน
กลุ่มแรกนะคะก็จะมีพวกหนูสามคนก็คือ หนูดอยแล้วก็มณวุฒินี่ค่ะสามคนแรกนี่ค่ะเข้าไปเรียนแล้วก็มีคนที่ตามมาก็คือพี่สุรีแล้วก็น้องคณิตาค่ะเรียนตามไปด้วย
โรงเรียนช่วยเหลือด้วยการให้อยู่หอพักฟรีพร้อมอาหาร ดอยกับเพื่อนจะได้กลับบ้านในช่วงบ่ายวันศุกร์และกลับมาโรงเรียนในวันอาทิตย์
ครับขอว่าพ่อครับอยากจะไปเรียนลูกไปโลหาคนเดียวเถอะ ลูกก็ตัดสินใจอยากจะไปเรียนผมก็ปล่อยไป เขาก็ว่า ลูกไปเรียนหั่นนะก็ต้องพอตัวเก่าพ่อง ลูกว่าเป็นหยังพ่อเดี๋ยวจะดูแลคนเดียวได้
พ่อกับแม่มีลูกห้าคน พี่ชายคนโตไปทำงานนอกหมู่บ้าน และเรียนกศน.ไปด้วย
เวลาได้เงินเดือนมาแบบเนี้ยค่ะ พี่ชายหนูก็จะส่งมาทางบ้าน พี่ชายหนูได้ประมาณสัก สามพัน แบบเนี้ยก็ส่งให้แม่ สองพัน แล้วก็เก็บไว้ที่ตัวเอง แบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ส่งเรียนตัวเองด้วย <laughs> ค่ะ
มันเปิดชูอุ้ม
ดอยยังมีน้องชายอีกสองคน กำลังเรียนอยู่ชั้นป ห้า มีศูนย์การเรียนรู้ที่สอนประถมเท่านั้น
คือขอให้น้องเรียนจนถึงจบม หก ก็ได้ แล้วก็ไปหางานทำที่เหมาะ เดี๋ยวพี่จะหาทุนช่วย ช่วยน้องเอง
ดอยมีแรงผลักดันที่ชื่อว่าความหวัง
เขาอยากพัฒนาหมู่บ้านของเขา เขาไม่อยากให้อยู่คงสภาพเดิมที่แบบที่ลำบาก ถ้าเขาได้ศึกษาไปไกล แล้วก็มีทุนทรัพย์ในการเรียนต่อ เขาก็อาจจะสามารถพัฒนาครอบครอบครัวหรือว่าหมู่บ้านได้ไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุมชนชาว Mlabri ฐานะยากจน นอกจากการหาของป่า ผู้ชายจะเวียนกันออกไปรับจ้างนอกหมู่บ้าน ส่วนผู้หญิงจะทำงานหัตถกรรมเป็นรายได้เสริม ดอยฝึกทำงานนี้ตั้งแต่อายุ แปด ขวบ
เอาไว้ใช้ในการใส่เนื้อสัตว์ เวลาเราไปล่ามาแบบเนี้ย หรือว่าแต่ก่อนเขาไม่มีผ้าขาวม้านี่ค่ะในการเปิดเด็กแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะเอาเด็กใส่ในถุงย่ามเวลาย้ายถิ่นต่างๆ
เส้นเชือกจากเถาวัลย์ทะแปด ย้อมด้วยสีธรรมชาติ มีเอกลักษณ์เป็นภูมิปัญญาของชาว Mlabri เมื่อได้รับการส่งเสริมเพิ่มมูลค่าจึงกลายเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ก็ต้องทำให้แบบมันมีสไตล์หน่อยแบบนี้เนี่ยค่ะ มีฝาปิดบ้าง หรือว่ามีที่จับหิ้วแบบนี้บ้าง หรือว่าสะพายเหมือนกระเป๋าเป้แบบนี้ค่ะ
ความรู้จากงานหัตถกรรมถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นดอยภูมิใจที่มีส่วนช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชนเผ่า
ถ้าสมมติว่าเราอยากได้สีเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปย้อมสีต่างๆ สีฟ้าๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปย้อมกับใบทรอม รากยอป่านี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสีส้มๆหน่อย
ดอยคว้าโอกาสในการเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง แม้จะเจอปัญหาที่กระทบจิตใจ
โดนล้อเลียนว่าเป็นตองหลุมแบบนี้ค่ะ ผู้ใหญ่เขาเลยให้พวกหนูมาเรียนที่บ้าน หนูเรียนที่บ้านตั้งแต่ปสองจนถึงปหก
เพราะอยากมีโอกาส ดอยจึงเลือกปรับตัวปรับใจให้เข้มแข็งและออกมาเผชิญโลกอีกครั้ง
แม้เขาจะล้อยังไงก็ช่างเถอะ เพราะว่าพวกเราเองมาที่นี่เพื่อเรียนไม่ใช่มาเพื่อมาเจอปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาของเราแบบนี้นี่ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนเขามาคุย ก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้
กิจกรรมที่ทำให้ดอยมีความสุขคือการปลูกผัก
อยากให้ในชุมชนเนี่ยค่ะเขาเรียนรู้เรื่องเกษตรกร อยากให้เขากินผักหรือว่าปลูกผักที่แบบไร้สารพิษแบบนี้เนี่ยค่ะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงยังไงแบบนี้เนี่ยค่ะ
โรงเรียนรับซื้อผักของนักเรียนเพื่อให้เด็กๆมีรายได้
ก็ดีสำหรับเด็กหอพักที่หารายได้พิเศษเนี่ยค่ะ คือช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่บ้างแบบนี้เนี่ยค่ะ
ความรู้ที่ถูกต่อยอดย่อมเติบโตงอกงาม ดอยนำความรู้จากโรงเรียนกลับสู่ชุมชน
ถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยมีพื้นที่มาก แต่ว่าเราก็ทำแปลงเล็กๆแล้วเราก็จะปลูกผักบุ้งหรือว่าปลูกมะเขือไว้สวนครัวนิดหน่อย แล้วก็เลี้ยงหมู แล้วก็เลี้ยงไก่แบบนี้ค่ะ เราอยากตั้งแบบถิ่นฐานให้มั่นคงก็เลยทำแบบเกษตรกรแบบนี้เนี่ยค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู
โครงการสานรักโดย
่
AIS มอบทุนการศึกษาให้นางสาวดอยศรีชาวป่า จนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้มอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก หนึ่งหมื่น บาท และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ่อเกลือด้วย ส่วนคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะที่บ้านมีเพียงแม่ที่พิการทางสมองและยายที่อายุมากกว่า แปดสิบ ปี ป้อมไม่เคยรู้จักพ่อ แม่พิการทางสมองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ป้อมต้องเป็นกำลังหลักของบ้าน รับจ้างทั่วไปและดิ้นรนทุกทางเพื่อดูแลแม่กับยายและส่งเสียตัวเองเรียน ป้อมเข้าร่วมโครงการสานรักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และจบการศึกษาจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ทำงานรับราชการทหารที่จังหวัดปัตตานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
งานในหน้าที่ครับสำคัญยิ่งครับเพราะว่า เราเลือกที่จะทำแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดครับภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับว่าเรายังมีแม่ที่ต้องดูแลครับ
ยายเสียชีวิตแล้ว ปัจจุบัน ป้อม วิทิตขวัญใจ ได้ย้ายมารับราชการทหาร ตำแหน่งทหารสื่อสารที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ตัวเองมีความมานะมีความอดทนมีความพยายามครับจุดมุ่งหมายของผมคือวันนี้ครับ จากเดิมที่เคยลำบากครับตอนนี้ก็มีงานที่มั่นคงแล้วครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่คนเราเลือกที่จะเป็นได้ครับ
เพราะป้อมไม่เคยท้อกับชีวิตจึงประสบความสำเร็จในวันนี้ และคุณผู้ชมสามารถช่วยเหลือเด็กๆทุกคนไม่ให้ท้อถอยได้นะคะ ด้วยการให้กำลังใจกับพวกเขา ชมและแชร์เรื่องราวของคนเก่งหัวใจแกร่ง สวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ